Walk with God โดยคริสตจักรพระสิริแห่งการเก็บเกี่ยว พระคัมภีร์เตรียมชีวิตเราที่จะกระทำการดี2 ทิโมธีบทที่ 3 ข้อที่ 16 ถึง 17 พระคัมภีร์ทุกตอนได้รับการดลใจจากพระเจ้าและเป็นประโยชน์ในการสอน การตักเตือนว่ากล่าว การแก้ไขสิ่งผิด และการอบรมในความชอบธรรม เพื่อคนของพระเจ้าจะมีความสามารถและพรักพร้อมเพื่อการดีทุกอย่าง พระคำของพระเจ้านั้นเป็นประโยชน์ในการสอน ตักเตือนเราเอง ตักเตือนผู้เชื่อ เราทำหลายอย่างผิด ไม่ถูกต้อง จะต้องได้รับการแก้ไข หรือปรับปรุงจากพระคำของพระเจ้า พระวจนะของพระเจ้านั้นถูกต้อง เที่ยงตรง และมีสิทธิอำนาจเหนือชีวิตของเรา ไม่มีอะไรอยู่เหนือพระคำของพระเจ้า ไม่ว่ารัฐธรรมนูญ สถาบันกษัตริย์ รัฐบาล องค์กร และบุคคล ที่จะกล่าวอ้างสั่งสอนที่ขัดแย้งกับพระคัมภีร์ได้เลย บางคนกล่าวอ้างว่าไม่ไปคริสตจักรก็รับพระพรเต็มคาราเบล คนไม่มีพระเจ้าก็มีพระพรเต็มคาราเบลมากกว่าเยอะแยะไป บางคนบอกว่าการรักร่วมเพศเป็นเรื่องเสรีภาพ แต่พระคัมภีร์บอกว่าเป็นความบาป เราต้องรู้ว่าความเชื่อของคริสเตียนไม่ได้อ้างอิงจากชีวิตของคน แต่อ้างอิงจากถ้อยคำของพระเจ้าที่อยู่ในพระคัมภีร์เท่านั้น เพราะจุดมุ่งหมายของพระคำเพื่อปรับปรุงชีวิตของเราให้เป็นเหมือนพระคริสต์ไม่ใช่เหมือนคนบาป และพร้อมที่จะรับใช้พระเจ้าทำงานดีทุกอย่าง คนที่ไม่มีพระคำเป็นไปไม่ได้เลยที่จะทำการดีเพื่อพระเจ้าได้ เพราะเราจะทำตามความคิด จิตใจ ความอยากของเราเองเท่านั้น ไม่ใช่ตามพระทัยของพระเจ้า วันนี้ให้เรายึดมั่นในสิทธิอำนาจของพระคัมภีร์สูงสุดในชีวิต ความเชื่อและการปฏิบัติของเรา ขอพระเจ้าอวยพระพรพี่น้องทุกท่านนะครับ